เฮ้ยเราชอบฝั่งโน้นด้วยอ่ะเราชอบฝั่งโน้นด้วยอ่ะขึ้นโต๊ะแล้วอ่ะเอามันขนาดนั้นเลยนะ อันนี้คือสนุกกันแล้วใช่ไหมคะ โอ้พระเจ้าโอ้ my god สุดยอดมากเลย ปีนเสาแล้วแม่ปีนเสาแล้ว อีกสักดอก เฮ้ยขอบคุณค่ะ สุดยอดสุดยอดค่ะ number one เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยน้องโอ้ โอ้ ขอให้เอ่ยคงห่างเฮือนไปเฮง ถึงเว้านำกันเมืองบ่คือเก่า เว้านำกันมือนี้บ่เว้าลาย อย่าเว้าหลายว่าอยากอายคนได้ยิน คอยหูอยู่ดอกพี่ชายอยู่บางกอกยานลงสำเนียงออกยานคนหัวพอ คอยหูอยู่ดอกบัดเมื่อมาพอกันอย่าลืมว่าลาวนะคอยแน่เด้ออย่าลืมเด้อ อายเด้ออย่าลืมเด้อ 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 อายเด้อ ยาม ใส่ในห้างให้รักกัน คนทั่วไทยนอกบ่ชิน บ่แม่นคอยยานไอเมื่อยกกลิ้น คนได้ยินเพียเมื่อยกกหู คอยหูยหัวดอกพี่ชายอยู่บางกอกยานลงสำเนียงออกยานคนหัวควัน คอยหูยหัวดอกบัดเมื่อมาพอกัน อย่าลืมบ่ลาวน้ำคอยแน่เด้ออย่าลืมเด้อ อายเด้ออย่าลืมเด้อ อายเด้อ โอ้ย น้อง ขอเสียงดังๆด้วย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย น่ารักเฮ้ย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  เฮ้ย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  สุดยอดค่ะสุดยอด น้องรู้อยู่หรอกว่าพี่อยู่บางกอกถ้าเพื่อสำเนียงออกเพื่อนจะหัวเราะกันน้องรู้อยู่หรอกแต่ถ้ากลับบ้านมาเจอกันอย่าลืมพูดเล่าน้ำคอยหน่อยเด้ออย่าลืมเด้อ ไอ้เด้ออย่าลืมเด้อ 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 ไอ้เด้อ สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบให้เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่หยุดเลย กุหลาบสีแดงมอบแด่คุณ เพื่อเป็นในวันแทนคุณเรา ฝากไว้กระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามกูเศร้ามันคงผ่อนคลาย ไกลวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นางจำจือชื่อดอกไม้อามาไม่สวยงามผิดบกครั้งเขานางด้วยกันเคยเป็นคนต่างหักทิ้งรังนางจำได้หรือลืมและบอสาธุเดินที่พอกับนัดแม่จิตหัวใจมอบให้นางกุหลาบสีแดงว่าละว่าเป็นทาง ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายแต่เป็นกระต่ายมันหมายใจโอ้โยโซมาได้สุนลนละมาได้สวนอาจำจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันนั้นจะทาจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้สมหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจง วันไหนก็ฉันเจ้า จงขึ้นมา ขึ้นมาผ่านเงินแสนคนเก่าก็เป็นน่าจะออกขึ้นเยาก็รอให้คิดพอคนส่งเดินนะให้คิดพอคนส่งเดินนั่งเขาจะมาเมื่อใช่ส่งขึ้นเด้อน้องให้ส่งขึ้น เด้อนะน้อง เอาเยอะ เฮ้ยไปกันต่อค่ะ มักอายหลายลี มักอายหลายลี มันดังลีลาวดีถวายชีวิตแด่เรวตาถวายชีวิตแด่เรวตา บูชา รังหมดใจ บูชา รังหมดใจ ลำบากระกำเพียงใด ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างขออยู่เคี กายกับอายบ่ หวังเป็นครูอยู่จนเฒ่าแก่แม่นพ่อแม่อายนั้นพังกันน้องห่างชายหวังใจได้เป็นคู่เคียงสองน้องเป็นฟ้าไทยต่อชายไม้มัน พันใจสู้ปีนผู้ผาแก้ปีนกำแพงจนฟ้าบ่มียากินไอ ขอแต่ได้เคียงพี่เป็นพ่อแม่นสิรอพันปีน้องบ่มียอมแพ้ มักอายอายข้างแน่ มักอายหลายข้างแน่อยากอยู่คู่เป็นคู่ดูแล จนเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจ จนเฒ่าจนแก่ บ่แปรผันใจ ชาติใด ขออยู่เคียงชาติใด ขออยู่เคียงเราคู่นอนร่วมเรียงขอแค่เพียงอายเคียงกับหน้าขอแค่เพียงอายเคียงกับหน้า ถ้าใจนั้นไกลกันเอานี่อายผู้มีล้นฟ้าพลาน้องดิน แม่นสีดินกินไปได้ของบ่ได้ก็สมชื่นชมกันได้ มันสลายสิ้นน้ำตารินให้ยอคำไม่อายเว้าเว้าน้องไอ้นี่ บุญชานีบ่สมเทียบเคียงสองชาติมีข้อบอกอยู่ เคียงอาย เหนื่อยไหมคะ โอ้ ยอด ขอบคุณค่ะ น้องเป็นสาวคนกันยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามมาแลงฝัน จะมีชายใดอภัยแน่ต้องการจะมีชายใดอภัยแน่ต้องการไม่ปองน้องนั้นแน่ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเขาก็ไปทำนาคำแรงมาเอา เขาว่ายกเป็นเราเป็นสาวงามอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอย จงเอ็นดู นะเด้อไอเด้อจงปราณีน้องแม่จังหน่อยทักน้องบ่อยๆเพราะน้องแดงหน่อยดีใจ เฮ้ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ ประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่ตา สองสามองมือนอนละมือคอยใจละลอยคอย เห็นเป็นลูกชาวนาไอ้จึงไม่อยากเจอโอ้อยากมามันมา คอยแรงปีน้องเอง คอยคอยคอยน้องคอยจนนายเห็นแคลงนายหรืออายไม่อยากมาแล้ว เว้ย น่ารักมาก ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่ สองสายมองมานอนละ ใจละลอยคอย ขอบคุณค่ะ เห็นเป็นลูกชาวนาไอ้จึงบ่อยากเจอก็อย่ามามันมา คอยแรปีน้องเองไอ คอยคอยคอยน้องคอยจนนายจะเพลงแรงนายหรือไอ้บ่อยากมาแล้ว ขอบคุณค่ะเฮ้ สุดยอด ส่งมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเกมขออนุญาต เล่นเพลงในสคริปต์ให้หมดก่อนแล้วกันนะคะสำหรับเพลงที่แนะนำมานะคะ เดี๋ยววันนี้ขอเล่นจบโชว์หน่อยนะคะ เมื่อคืน เล่นไปครึ่งโชว์นะคะ เขาก็ให้ลงเลยนะคะแล้วทำไม วันนี้เราก็เลยแบบรีบเป็นพิเศษนะคะ ซอแจ้งเหรอคะ เอ๊ะเกมต้องพูดคนเดียวอีกแล้วเอ๊ะ กีตาร์พี่เอาเป็นอะไรนะ เปิดเปิดไมค์ให้หน่อยค่ะเปิดไมค์คุณเป้ให้หน่อยค่ะพี่ต่อ เกมต้องการเพื่อนคุย ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมายัง
มาแล้วมายังมายังฮัลโหล อ๋อคุณเป้ระวังเพิ่มตอดนะคะน้ำมันจะตอดนะ ใจเย็นค่ะพี่เบา
ใจเย็นนะครับพี่บ่าว
ใจเย็นเด้อพี่เบา
ใจเย็นเย็น
นี่ห่างนี่ห่างจุลโหฬารไม่ใช่นะคะ
จริงๆแล้วเป็นเพลงของใคร
นี่ห่างเป็นของ
คุณโจ้นะ
คุณเขาของคุณเขา
ขอบคุณครับคุณท่านฮะ
คุณโจ้เขียนไขละวานิชคุณนะต้องคุณนะไม่ได้นะคะเพราะว่าเราหากินกับเพลงเขามาเนิ่นนานมาก
ใช่
เรายังคงเกาะกลุ่มอยู่นะคะ
ใช่ใช่ครับ
ล่าสุดบอกว่า แกไปเสิร์ชดูนะคะบอกมีห่าง จุลโหฬาร cover เขียนไขละวานิชอ่ะโอเค ได้ อยู่ดีๆก็เป็นเพลงจุลโหฬารไปแล้วค่ะตอนนี้ งงมากจริงๆแล้วเป็นเพลงของเขียนไขละวานิชนะคะ
ใช่ครับ
เพลงของจุลโหฬารมีเพียง มีเพียงนะคะมีเพียงห้าเพลงเท่านั้น หนึ่งปี หนึ่งปีเรา โอ้ยเรียกว่าหนึ่งปีไม่ได้สองปีเรามีหนึ่งเพลงให้ทุกคนได้ฟังแล้วเป็นเพลงใหม่มีหนึ่งเพลงนะคะ รักค่ะ แม่แม่แม่รักจริงปะเนี่ย ฉันรักเธอนะ เนี่ย <laughs> มีมีความเบ๋นิดนึง อ่ะพร้อม อ่ะต้องพร้อมแล้วจังหวะนี้ต้องพร้อมแล้ว เพลงต่อไปที่พวกเราจุลโหฬารจะนำเสนอนะคะ เพลงนี้มอบเป็นพิเศษให้กับคนที่อยู่ห่างไกลบ้านแล้วกันนะคะ สบายดี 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 ลูกสบายดี อีพ่อละ อีแม่คำ ฝ
ทางนั้นเจ้าสบายดีบ่น้อลูกคิดฮอดอีพ่ออีแม่ คิดฮอดแม่คิดฮอดหลาน เป็นระเบียง ห้องเช่าน้อยน้อ ตะวันตกดินนกบินคืนรัง ส่วนทางกับฉัน ที่ยังไกลบ้าน ปัญหาเต็มบ้านจนใจร้อนรา คอยปลอบตัวเองลูกต้องทนเอา บางครั้งเกินจะ เหลือหมดแรง บางครั้งก็เรา สุดจะแส แสงจากปากกับฟ้ายามแลงไปถึงบ้านอาจเป็นคืนที่ฟ้าไม่ใสไร้แสงดาว เคยส่องสกาวคืนนี้เท่าเท่าเพราะเมฆบัง ไม่นานหรอกนะ ฟ้าคงสว่าง เมฆที่บังไม่นานก็คงจางไป คิดดีทำดีเพียงเท่าที่แม่บอก มือใดลูกท้ออีพ่อบอกให้ทนไว้ บอกเป็นยังลูกจ้าที่บ้านยังมีกำลังใจ สุดวิสัยก็หวนกลับมาที่บ้านเก่า อาจเป็นคืนที่ฟ้าไม่ใสไร้แสงดาว เคยส่องสกาวคืนนี้เท่าเท่าเพราะเมฆบัง ไม่นานหรอกนะ ฟ้าคงสว่าง เมฆที่บังไม่นานก็คงจางไป คิดดีทำดีเพียงเท่าที่แม่บอก มือใดลูกท้ออีพ่อบอกให้ทนไว้ บอกเป็นยังลูกจ้าที่บ้านยังมีกำลังใจ สุดวิสัยก็หวนกลับมาที่บ้านเก่า บอกเป็นยังลูกจ้าที่บ้านยังมีกำลังใจ สุดวิสัยก็หวนกลับมาที่บ้านเก่า
ทุกครั้งที่ ร้องเพลงนี้พิมก็จะค่อนข้างคิดถึงบ้านเป็นพิเศษนะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงสบายดีนะคะ แอบดีใจที่ เห็นบางกลุ่มร้องเพลงของพวกเราได้ แต่ก็อยากจะฝากสำหรับใครที่ เพิ่งจะเคยดูคอนเสิร์ตแล้วก็เคยฟังเพลงของพวกเราจุลโหฬารนะคะ ยังไงก็ฝากพวกเราจุลโหฬารไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากเพลงแทนความคิดถึงอีกสักเพลงแล้วกันนะคะ คืนนี้จันทร์สว่าง แต่ใจ ฉันมันอ้างว้าง เธอที่เคยเคียงข้าง อยู่ห่างกันแสนไกล เหงาแสนจันทร์คืนหนึ่ง ก็เคยสัญญากันไว้ ขอให้เธอ ใจของใจ ส่งนำทางฉัน วันที่เรา ห่างไกล หัวใจ อ้างว่างไม่เคยจะอาย คืนที่เรา ห่างไกล หัวใจ อ้างว่าง ฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธอ บอกกับเธอเอาไว้ อยากรู้เธอ สบายดีอยู่หรือเปล่า ก็ มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉัน ที ขอบคุณค่ะ คิดฮอดทุกเมื่อบ่ลืมคำสัญญา สิโหยหาคืนเจ้า บ่ ยังห่วงหาคือเก่าเฝ้าอดทน คิดฮอดหลาย คนที่อยู่ ห่างไกลหัวใจ ยัง ไม่เคยจะห่าง คืนที่เรา ห่างไกล หัวใจอ้างว้าง ฉันมีเพียงเธอ มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอ